สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องซุผู้ซุคนนะคะ มื้อนี้ลองถ่ายทอดสดเบิ่งนะคะ เพราะว่าไอ้มื้อนี้บ่มีฝน บ่มีฝนนะคะ มื้อนี้ฟ้าแจ้งจ่างป่างเลยนะคะพี่น้อง พาพี่น้องมาไลฟ์สดเบิ่งก่อนนะคะ อันนี้เป็นจนก่อนสิให้อาหารนะคะพี่น้อง ตอนนี้กบก็ กบกำลังจะอยากกินเหยื่อแล้ว อยากกินอาหารแล้วนะคะ น่ะ กบตัวผู้มันก็ร้องแล้วมันห้าวแหล้วเนาะ เดี๋ยวต้องรอว่าเบิ่งฝน เบิ่ง เบิ่งฝน เบิ่งฟ้า แล้วก็เบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้อง เบิ่งกบไอ้แม่พันธุ์ก่อนว่าเพิ่นสิพร้อมบ่นะคะ อันนี้เป็นกบเนื้อนะคะ เป็นกบเนื้อที่เราเลี้ยงไว้นะคะ แล้วก็ไว้ท่าคัดเป็นกบพ่อแม่พันธุ์สำหรับปีหน้านำนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณร้อยกว่าตัวนะคะพี่น้อง เนี่ยน้ำก็เริ่มจะเขียวแล้ว แต่เราสิท่าเปลี่ยนถ่ายน้ำเทื่อเดียวน่าจะมื้ออื่น เพราะว่าจักหน่อยก็สิให้อาหารแล้วนะคะ อาจจะเปลี่ยนถ่ายน้ำประมาณมื้ออื่นยามสายสายนี่ล่ะ ประมาณสามสี่โมงเช้านี่ล่ะพี่น้อง อืม มันสิ มัน มันเข้าใจว่าเราสิให้อาหารมัน น่ะ มันเข้าใจว่าเราสิให้อาหารมันพี่น้องเห็นบ่ มันกำลังหิว ถึงเวลามันกินก็ประมาณห้าโมงหกโมงแลงนี่ล่ะนะคะ อืม มันหิวอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อยเดี๋ยวท่าก่อน จักหน่อยจั่งกินเด้อจ้าเด้อ นี่มันกบเบิ่งมีกบไอ้เหมือนหัวเขียวตัวหนึ่งนะคะพี่น้อง นี่หัวออกสีเขียวเขียวบ่คือหมู่ โอ๊ะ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 โอ๊ย หิวอ่ะ หิว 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 อยากกินอ่ะ นั่นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ <chuckles> หิวแล้วใช่ไหมลูก นี่มันกัดมือเราได้เลยอยู่เดะนี่พี่น้อง เพราะว่ามันโตใหญ่แล้ว การให้อาหารก็สิเป็นการไอ้ ให้อาหาร ให้อาหารกบนี่ล่ะพี่น้องนะคะ เป็นอาหารกบโดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เพิ่นมีความสมบูรณ์แข็งแรงนะ เพราะเวลากินไปแล้วเพิ่นสิมีแรงนะคะ แล้วก็เพิ่นสิให้ กะ เอ่อ เขาเรียกอะไร เนื้อนะคะ สิให้เนื้อ สิให้เป็นกบเนื้อ แล้วก็สิให้พลังงานสูงนะคะ เพราะว่าโปรตีนสูงถ้าเป็นอาหารกบโดยเฉพาะนะคะ โปรตีนสิสูงมากมากเลยนะคะพี่น้อง แล้วโปรตีนสอบหนึ่งจะอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาก็จะแพงอยู่ แต่ว่าเหมาะสำหรับการเลี้ยงกบโดยเฉพาะ เพราะมันเป็นอาหารกบ แต่ถ้าพี่น้องให้อาหารปลาเนี่ย ถามว่ามันจะใหญ่บ่ มันก็ใหญ่ แต่ว่ามันจะช้านะคะ มันจะช้า แล้วก็การมวลสร้างกล้ามเนื้อของกบเนี่ยมันก็จะบ่ค่อยดีปานใดเท่าอาหารกบโดยตรงนะคะพี่น้อง
บอกว่าเขาเกิดการฉีดยา อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อย่าเฝ้า มันเกี่ยวทั้งไหนกูบอกว่าเขาฉีดยาเหมือนเก่ามันก็ไม่ได้ฉีดด้วย เขาไม่ฉีดยาเหมือนเก่าเลย ว่ากัน ว่าอันนั้นพักว่าอันนี้ เจ้าผู้บอกตัวก็ฉีดยาเด้อหางแก้วน่ะ มันค่อยเกี่ยวนี่มันถ่ายไปเกี่ยวอย่างนี้
นี่นี่มันมันบ่ได้มีแค่นี้พี่น้อง มันเป็นอยู่ อยู่ประมาณสามบ่อ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันก็สิ ตัวนี้มันจะน้อยแหน่นะคะ มันจะมีตัวใหญ่ ตัวนั้นจะเป็น ตัวเมื่อกี้ที่ให้เบิ่งจะเป็นรุ่นแรกนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น รุ่นที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น รุ่นที่สองนะคะ แล้วก็ตัว ตัวกลางนี่จะเป็นรุ่น รุ่นล่าสุดนะคะ เดี๋ยวถ้ามันใหญ่แล้วเราก็สิมา มาคะกันคือเก่านะคะพี่น้อง พอมันใหญ่แล้วเราก็สิมาคะกันคือเก่านะคะ ตัวนี้ก็เริ่มจะหิวอาหารแล้วนะคะ อันนี้ก็เริ่มจะหิวอาหารแล้วนะคะพี่น้องนี่ นั่น เริ่ม เริ่มหิวแล้ว มา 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 เร็ว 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 มา มา เร็ว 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 เนี่ย เนี่ย เริ่ม เริ่มจะ เริ่มจะหิวอาหารแล้วนะคะ นี่เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็ประมาณร้อยกว่าตัวนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณร้อยกว่าตัว เวลาเพิ่นเดิดกินเหยื่อนี่เพิ่นก็ฝึกกล้ามเนื้อนำค่ะ โอ้ มีกบหัวเขียวนำพี่น้อง มีกบหัวเขียวอยู่ตัวหนึ่ง บ่อนี้ก็มีกบหัวเขียวคือกัน มีกบหัวเขียวอยู่จักตัว อ้าว สอง สองตัวพี่น้อง เห็นสองตัว เห็นสองตัวนะ อ๋อ เห็นสองตัว แสดงว่าบ่อนี้สิมีหลายอยู่คันเบิ่งดีดีนะ พู้นตัวหนึ่งพู้น พู้น อือ ตัวหนึ่ง อื้อ หลายตัวอยู่ อื้อ นี่น่ะเบิ่งมันหิว มันหิว มันหิวก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะนะคะพี่น้อง มันก็อยากเนาะ เพราะว่ามันห้าโมงแล้วมันก็สิกินอาหารประมาณส่ำนี้ล่ะ นี่ นี่ นี่นะคะ เอามา มาค่ะ มา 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 ออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวรอ รอ รอ รอผสมอาหารก่อนนะคะ มาจ้า มาจ้า ทุกคน เด็กๆ เด็กๆ เดี๋ยวมาจ้า หิว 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 หิวบักอย่างคักเลยนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ อันนี้ก็ บ่นี่ก็ประมาณร้อย ร้อยกว่าตัวนะคะ ร้อยเกือบสองร้อยอยู่ดอก มาแล้วเร็ว เร็ว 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 เนี่ยเริ่มมาแล้วนะ อันนี้มาตัวใหญ่เฮานะจ๊ะ มาตัวใหญ่จ้าจ้า เนี่ยสะลอสะแลอยู่นี่สิหากินเด้นี่พี่น้อง แล้วสิมีอัน มีอยู่สามบ่อนี่ล่ะที่เอาไว้แล้วก็สิค่อยค่อยเอาไว้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเพิ่น เดี๋ยวผสมหัวอาหารแล้วก็สิเอามาให้กินเลยนะคะพี่น้อง การรักษาทำความสะอาดก็คือว่าการทำความสะอาด ซุมื้อได้ก็ดีนะคะ ซุมื้อได้ก็ดี แต่ว่าถ้าบ่ได้อีหลีก็สองมื้อเทื่อหนึ่ง สามมื้อเทื่อหนึ่ง ทำความสะอาดก็มีแต่เปลี่ยนถ่ายน้ำซื่อซื่อนี่ล่ะ แล้วก็เอาแผ่นยางนี่ตากแดด แผ่นยางนี่ล้าง ฉีด แล้วก็ตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ถ้ากบมันได้กินอาหารกบโดยเฉพาะที่มีโปรตีนสูง ร่างกายมันก็สิแข็งแรงสมบูรณ์ อิ มันก็สิต้านทานโรคของโดยตัวมันเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันมียาเหมือน เขาเรียก อ่า เป็นยาฆ่าขี้กะตืกเนาะ ภาษาอีสานนะคะ เป็นยาฆ่าพยาธิสำหรับกบนะคะ สำหรับสัตว์น้ำมันมีแล้วนะคะ เอาให้กินผสมอาหารให้กินแล้วทีนี้กบเรามันก็สิบ่มีขี้กะตืก มันก็สิอุดมสมบูรณ์นะคะ มันก็สิอ้วนประมาณนี้นะคะ พี่น้องท่านใดนะคะที่อยากเลี้ยงกบนะคะ พี่น้องก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเข้ามาเลยนะคะ สิได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น สิได้ สอบถามกันเนาะนะคะ เพื่อสิจะได้เข้าใจในการที่จะเลี้ยงหรือในการที่จะลงทุนที่จะเลี้ยงต่อไปนะคะ ว่าเป็นจั่งใด การตลาดพอได้บ่นะคะ พื้นที่ที่อยู่นี่อยู่อำเภอใดจังหวัดใดนะคะ เราก็มาคุยกันถ้าพี่น้องเราสนใจนะคะ เบิ่งมันหิวแรง มันหิวแรงจนแบบ เออนะ แต่ตัวนี้ตัวแบบ อันนี้ตัวน้อย ตัวก็ประมาณกลางมันก็อยากหิว มันก็อยากกินเนาะ เดี๋ยวรออาหารแป๊บหนึ่งนะคะ เบิ่ง เบิ่งมันก็ยังนำมา มันย้านมันบ่ได้กินเนาะ นี่มัน มันย้านมันบ่ได้กิน มัน มัน มันหิว แต่ แต่ตัวนี้มัน เนี่ยไซซ์ขนาดไซซ์มันก็แตกต่างกันหลาย เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันใหญ่อีกจักหน่อยเราก็สิมาคัดขนาดเรื่อยเรื่อยจั่งซี้เนาะนะคะ เพื่อที่จะให้มันอยู่ในบ่อเดียวกันที่มันแบบว่า อั่น สมบูรณ์นะคะ บัดมันก็สิลดการกินกันลงนะคะพี่น้อง มันเข้าใจว่ามัน เราสิให้อาหารมัน มันก็ มันก็เหลียวเบิ่งหน้าเราเห็นบ่สะเลาะแซะ มันเริ่มหิวแล้วมันก็จะมาเดะบัดนี้พี่น้อง มามามา มามาเร็ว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 มามาเร็ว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 เข้า นี่นะมึง มันมีกบหัวเขียวอยู่ประมาณสองตัวพี่น้อง อื้อหือ นี่เบิ่งตัวใหญ่ อุ๊ย นี่นี่กบหัวเขียวตัวหนึ่ง ไสล่ะเต้นไปไสล่ะ นี่นี่ไปแล้ว เต้นไปแล้วจ้า ล่าสุด มามา เร็ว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  แล้วตัวนี้มันใหญ่เนี่ยมันก็สิ ตัวมันยาก มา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  มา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  มามาเร็ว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  มาก่อนมาก่อนเร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเร็วเข้าแถวเข้าแถว เข้าแถวเข้าแถว มามากินบ่กินบ่ กินบ่อาหารนี่ โอ๊ย มัน อั่น โดนหลายพี่น้องมันก็สิรู้ว่าเราตั๋วมันนะคะ แหน่เบิ่ง เบิ่งมันก็ยังกัดขากันพี่น้องเอ้ย เบิ่ง น่ะเบิ่ง มันก็สิกัดกันจั่งซี้ล่ะเนี่ยนะเห็นบ่ อืม มันเริ่มหิวแล้ว มันเริ่มหิวแล้ว บัดนี้มันก็กัดขากันเนาะ กัดถูกขากันบัดนี้ก็บ่ยอมปล่อยเดะบัดนี้ เบิ่งบ่ยอมปล่อย ออก แยกแยก บ่ยอมบ่ยอม ตัวกัดก็บ่ยอมปล่อยเลยแหมพี่น้อง โอ๊ย สุดยอดแรง เออ ปล่อยแล้ว คันบ่ปล่อยนี่คือขาขาดแท้พี่น้อง บ่แม่น อั่น หิวจน อั่น เซาอันนี้แล้วบ่ เดี๋ยวมานะคะ กำลังจะเอาอาหารมาให้นะคะ แม่กำลังตักอาหารนะคะ มาแล้ว มาแล้วค่ะ ให้เบอร์สามเลยเนาะ นี่
โอ้ย
อิหยัง ตักมันออก โอ๊ย นี่ ๆ กัดกันพี่น้อง โอ๊ย คาบคาปากอยู่ บ่เห็นเดะว่างหั้นนี่
โอ้ย
<coughs> แต่อยากหัวแนวตักเพิ่น
ตายไปอย่างได้เก็บบ่
เอาไปใส่ตัวน้อยพู้น มีการกัดกันพร้อมบัดนี้
มันก็หน่อยก็กินมันไป
กินก็ช่างมันมันก็ยังอั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันทำ
นี่ตัวนี้เป็นสิคือจั่งท้องไข่นี่แหม ตัวนี้นี่
บ่ย่อย
เนี่ย ตัวนี้
กินหมูที่นี่
อืม เป็นที่ท้องไข่
แม่นแล้วหมูในท้องบ่ย่อยนะกินหลายก็บ่บ่ย่อยกินน้อยก็กินกันจักสิเฮ็ดจั่งใด เออตามันบ่มีใส่แม่งเบิดไง
โอ๊ย นี่มันกินได้เบิดแหละ มา มา เบิ่ง ๆ ๆ กำลังกิน ซนซาน ซนซานอยู่
มันกินกันแห่โตใหญ่ก็ยังกิน
นี่ตัวนี้มันใหญ่กว่าหมู่ นี่ตัวเขียวเขียวหัวเขียวเขียวนี่
อืมกินบ่
อา นะคะ นี่ให้กำลังกินอาหารกันเลยนะจ๊ะ สามบ่อนี่กำลังกินนะคะ อุ๊ย อันนี้เบิดแล้วแป๊บเดียว แป๊บเดียวเองพี่น้อง อุ๊ย อันนี้ก็แป๊บเดียวนี่จะเบิดแล้วนี่เหลืออีกแค่บ่อันนี้ก็สิกินเบิดแล้วนี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ